สำนักถังเลิศภพจบแดนตอน แปดสิบห้า ตอน ห้า ลองจินตนาการภาพภูเขาเนื้อที่กระโดดขึ้นไปสิ นั่นคือสภาพของลู่เกิงเกิงในตอนนี้ เขาไม่ได้กระโดดไปทางเหอชัยโทแต่กลับพลิกตัวไปด้านหลังแทน เขากำลังพุ่งไปหาฮั่วอวีเฮาและหวังตงเอ๋อพยายามจะบดขยี้พวกเขา ไม่เพียงแค่นั้นวงแหวนวิญญาณวงแรกของเขาก็สว่างขึ้น หมอกพิษสีเขียวได้ปรากฏขึ้นรอบตัวเขา แม้ว่าฮั่วอวีเฮาจะมีขนาดเล็กกว่าลู่เกิงเกิงมาก แต่ตอนนี้เขาก็ยืดหยุ่นน้อยกว่ามาก แม้แต่หวังตงเอ๋อก็ยังมีสีหน้าเปลี่ยนไปเมื่อเห็นภูเขาเนื้อพุ่งลงมา แต่ตอนนี้ปีกของเธอก็กางออก เธอปล่อยตัวฮั่วอวีเฮาแล้วพลิกตัวไปมา เธอปล่อยฮั่วอวีเฮาให้เผชิญหน้ากับลู่เกิงเกิงเพียงลำพัง หวังตงเอ๋อเหยียดปีกขึ้นสูงในอากาศ และปล่อยรูปดาวหกเหลี่ยมอีกครั้ง คราวนี้มันพุ่งไปทางหยานเฟิง หยานเฟิงใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้เพื่อเพิ่มระดับความสูงในขณะที่เขาติดปีก หยานเฟิงมั่นใจในความสามารถของลู่เกิงเกิงมาก ในบรรดาคนรุ่นใหม่ลู่เกิงเกิงโดดเด่นที่สุดในโบสถ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นหยานเฟิงหรือเทพธิดาถังยา การบ่มเพาะของพวกเขาอยู่เหนือเขา แต่การป้องกันของลู่เกิงเกิงนั้นดีที่สุดแม้เขาจะโดนปืนใหญ่จอระดับเจ็ดเขาก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเป็นเครื่องมือวิญญาณระดับเจ็ดแม้ว่าแสงจะทะลุผ่านไขมันของเขา แต่ไขมันของเขาก็เป็นเหมือนเกราะของเขา ตราบใดที่แกนกลางร่างกายของเขาไม่ได้ถูกโจมตี เขาก็ยังสามารถฟื้นตัวได้แม้ว่าร่างกายของเขาจะมีรูเป็นพันๆรูก็ตาม สำหรับการโจมตีที่ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ ผิวหนังหนาสิบเซนติเมตรของเขาจะไม่ถูกเจาะ หยานเฟิงเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าในขณะนี้ เขาไม่สนใจการโจมตีของหวังตงเอ๋อสำหรับเขาแล้วมันไม่ได้เป็นภัยคุกคามมากนักแม้ว่ามันจะเป็นประเภทแสงก็ตาม นอกจากหวังตงเอ๋อและฮั่วอวีเฮาที่กำลังต่อสู้กับเจ้าวิญญาณทั้งสองแล้วเสี่ยวเสี่ยวยังคงควบคุมราชาโครงกระดูกต่อไปในขณะที่เหอชัยโถพุ่งไปที่ปืนใหญ่อีกครั้ง สวีซานสือและเจียงหนานหนานกำลังกลางวิ่งไปหาเขา และตอนนี้สวีซานสือก็อยู่ใกล้กับเจียงหนานหนานแล้ว เธอสามารถใช้วิธีเดียวกับที่เธอทำกับเสี่ยวเสี่ยวเพื่อช่วยให้เขาช่วยตัวเองในการต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะมีเจ้าวิญญาณชั่วร้ายเหลืออยู่เพียงสามคน แต่พวกเขาทุกคนก็แข็งแกร่งมากทีเดียว จากรูปลักษณ์แล้วสำนักถังยังคงห่างไกลจากชัยชนะ ดวงตาของฮั่วอวีเฮาประกาศประกายด้วยความเย็นชา ในขณะที่เขาเห็นร่างใหญ่ยักษ์กำลังลอยลงมาจากท้องฟ้า เขายกมือขวาขึ้นช้าๆ และสตรีหิมะก็ลอยออกจากหน้าผากของเขา ภาพฉายสีทองโผล่ออกมาจากด้านหลังของเขา มันคือเทคนิคการต่อสู้ที่เขาสร้างขึ้น นั่นคือเทพธิดาแห่งแสง มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นสตรีหิมะกลายเป็นภาพมายา และนางก็มีขนาดใหญ่ขึ้นในเวลาเดียวกัน ใบหน้าที่หยิ่งยโสของจักรพรรดินีหิมะได้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ร่างสีทองด้านหลังฮั่วอวีเฮาผสานกับร่างของเขา ร่างสีทองและร่างสีขาวผสานกันในเวลาเดียวกัน หวังตงเอ๋อลอยไปอยู่ใกล้ๆหลังของเขาและมองดูอย่างกังวล แม้ว่าเธอจะมั่นใจในตัวฮั่วอวีเฮาแต่เจ้าแห่งวิญญาณชั่วร้ายนั้นแปลกเกินไป ถ้าไม่ใช่เพราะฮั่วอวีเฮาบอกให้เธอถอยเธอคงไม่ทิ้งเขาไป อย่างไรก็ตามเธอไม่ได้เชื่องช้าแม้ว่าเธอจะตื่นตระหนกอยู่ครึ่งหนึ่งก็ตาม กลุ่มแสงของเทพธิดาผีเสื้อจำนวนมากบินออกไปขัดขวางหยานเฟิง หยานเฟิงตกตะลึง หวังตงเอ๋อที่ดูเหมือนจะไม่เป็นอันตรายทำให้เขาตกใจมาก แสงแห่งเทพธิดาผีเสื้อที่ดูเหมือนจะวุ่นวายเต็มไปด้วยออร่าของแสงที่หนาแน่น แม้ว่ามันจะไม่สามารถยับยั้งพลังน้ำแข็งอันชั่วร้ายของเขาได้ แต่ลูกบอลแสงทุกลูกก็ระเบิดด้วยพลังแห่งแสง ในขณะที่มันระเบิด มันมีความต้านทานอย่างมากต่อพลังของเขา นอกจากนี้วงเวทรูปดาวหกแฉกยัดงลอยขึ้นจากพื้นดินเมื่อแสงแห่งเทพธิดาผีเสื้อถูกปลดปล่อยออกมา หยานเฟิงไม่สามารถถูกโจมตีโดยวงเวทหกเหลี่ยมที่อยู่ใต้เขาได้เขาหลบมันได้อย่างง่ายดายอย่างไรก็ตามลูกบอลแสงทุกลูกจากหวังตงเอ๋อของเทพธิดาผีเสื้อผ่านวงเวทหกเหลี่ยม ในกระบวนการผ่านมันความแข็งแกร่งของลูกบอลก็เพิ่มขึ้นอย่างน้อยก็สองเท่าของความแข็งแกร่งเดิม ความเร็วในการชาร์จของหยานเฟิงลดลงอย่างมากและเขาก็ไม่สามารถโจมตีใส่ฮั่วอวีเฮ่าในเวลาเดียวกันกับที่สู่เกิงเกิงทุ่งชนเขาได้ ข่ายอาคมรูปดาวหกแฉกของเธอสามารถใช้เป็นทักษะเสริมความแข็งแกร่งได้หรือไม่ ด้วยเหตุผลบางอย่างหยานเฟิงรู้สึกไม่สบายใจมาก แต่ทว่าจู่ๆเขาก็เปลี่ยนเป้าหมายทันทีเมื่อเห็นว่าไม่สามารถโจมตีใส่ฮั่วอวีเฮ่าได้ วงแหวนวิญญาณวงแรกและวงแหวนวิญญาณวงที่สามของเขาเปล่งประกายออกมาพร้อมกันและร่างกายของเขาก็ใหญ่ขึ้นเป็นสองเท่า เขาสยายปีกขนาดใหญ่และหมุนตัวไปในอากาศจากนั้นวงแหวนวิญญาณวงที่สองของเขาก็สว่างขึ้น ร่างกายที่ขยายใหญ่ขึ้นของเขากลายเป็นภาพลวงตาเขายังคงเผชิญหน้ากับสวีซานสือซึ่งถูกเจียงหนานหนานเบี่ยงไปด้านหน้า สวีซานสือตื่นตระหนกฮั่ววีเฮาตะโกนบอกเขาทันทีว่าให้ระวังตัวด้วยการตรวจจับจิตวิญญาณของเขา ในขณะที่เขาป้องกันด้วยโล่เต่าลึกล้าทักษะวิญญาณที่สามของเขาพลังอันลึกลับแห่งยมโลกก็ถูกปลดปล่อยออกมาในเวลาเดียวกันทักษะวิญญาณที่ห้าของเขาเทพเต่าออสไตรก็เปิดใช้งานเช่นกัน สวีซานสือตระหนักดีถึงสภาพของเขาอาการบาดเจ็บเก่าของเขาได้กลับคืนมาและพลังวิญญาณของเขาก็หมดลงอย่างมากหลังจากที่เขาใช้ทักษะเสวียนมิงสับเปลี่ยนของเขาถึงสองครั้งไม่เช่นนั้นเขาคงจะใช้เทพเต่าออสไตรโจมตีทันทีหลังจากใช้ทักษะโลกใต้พิภพ แต่อยู่ดีๆเขาก็รู้สึกโชคดีมากที่ทำแบบนั้นได้ ทันใดนั้นกะโหลกขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าภาพลวงตาของหยานเฟิงกะโหลกนี้แปลกมากมันยาวสองเมตรสูงหนึ่งเมตร และกว้างกว่าหนึ่งเมตรครึ่งเมื่อมันอ้าปากออกเห็นได้ชัดว่ามันดูเหมือนกะโหลกมังกรขนาดใหญ่ ในขณะนี้ทุกคนจากสำนักถังก็รู้แล้วว่าวิญญาณยุทธเหยียนเฟิงคืออะไร มังกรกระดูกในหมู่เจ้าแห่งวิญญาณชั่วร้ายถือว่าเป็นหนึ่งในวิญญาณยุทธอันดับต้นๆลูกบอลก๊าซสีฟ้าเย็นยะเยือกพุ่งไปหาสวีซานสือราวกับคลื่นยักษ์ ทักษะวิญญาณแรกของหยานเฟิงคือการแปลงร่างเป็นมังกรและทักษะวิญญาณที่สามของเขาคือการแปลงร่างเป็นมังกร ทักษะวิญญาณแรกของเขาทำให้ร่างกายของเขาสามารถเปลี่ยนเป็นมังกรกระดูกได้ในขณะที่ทักษะวิญญาณที่สามของเขาทำให้เขาสามารถใช้พลังวิญญาณเพื่อสร้างส่วนหนึ่งของร่างกายของมังกรกระดูกได้ ด้วยทักษะเสริมสร้างทั้งสองนี้ทักษะวิญญาณที่สองของเขาคือลมหายใจมังกรจึงปรากฏออกมา เสียงระเบิดดังสนั่นทำให้สวีสารสือถูกเหวี่ยงออกไปร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยชั้นแสงสีฟ้าที่หนาแน่น เขาถูกเปลี่ยนเป็นรูปสลักน้ำแข็งขนาดใหญ่และแช่แข็งอยู่กับที่ทันที มังกรกระดูกหายไปแต่ร่างของหยานเฟิงขยายใหญ่ขึ้นณจุดนี้มีเสียงคร่ำครวญดังอยู่ด้านหน้าเขา เสียงคร่ำครวญดังมาจากทางด้านหลังของลูกเกิงเกิงที่พุ่งชนฮั่วอวีเฮาโดยหันหลังให้สมาชิกสำนักถังที่นั่งอยู่บนรถเข็น มือขวาของฮั่วอวีเฮายื่นไปหาลูกเกิงเกิงมือเดียวที่เขาใช้ได้ ภาพฉายของจักรพรรดิหิมะและเทพธิดาแห่งแสงได้กลับคืนมาเหนือฮั่วอวีเฮาออร่าของเขาเริ่มเปลี่ยนไปอย่างมาก มันเป็นออร่าที่สง่างามและเยือกเย็นแต่ออร่านั้นมีอำนาจเหนือกว่า มันเป็นฝ่ามือเรียบง่ายฝ่ามือขาวราวหิมะกดลงบนก้นของลูกเกิงเกิง ร่างกายของลูกเกิงเกิงมีน้ำหนักอย่างน้อยหลายพันกิโลกรัมแต่ฮั่วอวีเฮาก็หยุดเขาได้ด้วยฝ่ามือของเขา หลังจากนั้นรถเข็นของฮั่วอวีเฮาก็เลื่อนถอยหลังโดยใช้แรงดีดตัวและเขาก็เคลื่อนตัวออกจากทางของลูกเกิงเกิงทันที ลูกเกิงเกิงล้มลงกับพื้นเกิดเสียงครวญครางดังขึ้นทั่วทั้งเวทีคล้ายกับเกิดแผ่นดินไหว แม้ว่าเขาจะเหลือบมองเขาเพียงอย่างเดียวแต่หยานเฟิงก็เห็นได้ชัดเจนว่าก๊าซพิษที่กำลังพุ่งมาหาฮั่ววีเฮาถูกเปลี่ยนเป็นผงสีเขียวก่อนที่จะกระจายออกไปอย่างไร้พิษ มันเป็นออร่าน้ำแข็งขั้นสูงสุดที่แข็งแกร่งอย่างไรก็ตามน่าเสียดายที่การบ่มเพาะของเขาอ่อนแอเกินไป ใบหน้าของหยานเฟิงอวดแสดงความดูถูกเหยียดหยามเขาไม่เคยจริงจังกับสำนักถังมาก่อนแม้จะไม่มีถังหยาก็ตามเขามั่นใจอย่างยิ่งว่าเขาสามารถพลิกสถานการณ์ได้ด้วยตัวเอง ในความเห็นของเขาฮั่ววีเฮาเป็นเพียงเจ้าแห่งวิญญาณห้าวงแหวนไม่ว่าเขาจะมีพรสวรรค์แค่ไหนก็ตาม ในทางกลับกันหยานเฟิงเป็นมหาปราชญ์วิญญาณผู้ชั่วร้ายที่มีวงแหวนเจ็ดวงแหวนแม้แต่วิญญาณพรหมยุทธ์แปดวงก็ยังไม่ได้เปรียบเขา สำนักถังไม่มีอะไรสำหรับเขา ลมหายใจมังกรของเขาทำให้สวีสารสือไม่อาจเคลื่อนไหวได้ เขาหันหลังกลับและคำรามขึ้นไปบนท้องฟ้าวงแหวนวิญญาณวงที่สองของเขาเป็นประกายอีกครั้งและมังกรกระดูกของเขาก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเป้าหมายของเขาในครั้งนี้คือหวังตงเอ๋อ แสงสีฟ้าเยือกแข็งที่น่าสะพรึงกลัวทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนเป็นสีฟ้าอ่อนและมันก็เคลื่อนไปหาหวังตงเอ๋ออย่างรวดเร็ว แสงสีทองส่องประกายและหวังตงเอ๋อก็หายตัวไปเมื่อเธอปรากฏตัวอีกครั้งเธอก็อยู่ด้านหลังของฮั่ววีเฮาแล้วเทเลทันทีทักษะวิญญาณที่มาพร้อมกับกระดูกขาซ้ายของเธอ ลมหายใจมังกรระเบิดออกเป็นชิ้นๆขณะที่มันพุ่งชนกรอบป้องกันที่อยู่ใกล้ๆทำให้กรอบป้องกันกลายเป็นสีฟ้าเหมือนน้ำแข็งวงแหวนน้ำแข็งเริ่มแผ่ออกมาจากพวกมันดูเหมือนว่าแม้แต่กรอบป้องกันก็ไม่สามารถทนได้นานกว่านี้ มันเป็นการโจมตีที่ทรงพลังมากเมื่อผู้ชมเห็นการโจมตีที่น่ากลัวเช่นนี้พวกเขาอดคิดไม่ได้ว่านี่เป็นครั้งแรกในวันนี้ ใครคือผู้ควบคุมวิญญาณประเภทมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ พวกเขาประหลาดใจกับการแสดงของเป้ยเป้ยแล้วแต่ตอนนี้เจ้าแห่งวิญญาณปีศาจเจ็ดวงแหวนที่มีวิญญาณยุทธมังกรกระดูกดูน่าประหลาดใจยิ่งกว่า ตอนนี้ทุกคนจากสำนักปีศาจหิมะดูหดหู่มากๆรวมไปถึงหลงอ้าวเทียนด้วยพวกเขาเพิ่งตระหนักได้ว่าพวกเขานั้นไม่มีโอกาสที่จะต่อกรกับสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้เลยไม่ต้องพูดถึงคนอื่นๆความสามารถของหยานเฟิงนั้นสูงกว่าหลงอ้าวเทียนยิ่งไปกว่านั้นยังมีถังหยาอีกด้วย สำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นั้นแข็งแกร่งเกินไปแม้ว่าลมหายใจมังกรจะไม่โดนหวังตงเอ๋อแต่ฮั่วอวีเฮาก็ยังมีปัญหาอยู่ ตะขอขนาดใหญ่ที่เกิดจากแสงสีขาวซีดจู่ๆก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาฮั่วอวีเฮารู้สึกได้ถึงพลังประหลาดที่ส่งผ่านมัน หลังจากนั้นเขาก็ถูกเหวี่ยงกลับไปพร้อมกับรถเข็นของเขา วงแหวนวิญญาณที่สี่ของลูกเกิงเกิงสว่างขึ้นแล้วตะขอนี้คือทักษะวิญญาณที่สี่ของเขา ฮั่วอวีเฮาประหลาดใจกับการโจมตีของหยานเฟิงตะขอขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับโซ่กระดูกสีชีดดูเหมือนพวกมันถูกสร้างขึ้นโดยใช้พลังวิญญาณแต่พวกมันแข็งแกร่งมากฮั่วอวีเฮาพยายามดิ้นรนแต่เขาก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้ เขาประหลาดใจยิ่งกว่าเดิมที่ไม่สามารถใช้การเคลื่อนย้ายพริบตาได้ราวกับว่าตะขอเกี่ยวติดกับวิญญาณของเขา สิ่งน่ารังเกียจอ้าปากกว้างและปล่อยเสียงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวใส่ฮั่วอวีเฮาขณะที่เขาเดินใกล้ขึ้น ก้นของเขาเพิ่งถูกฮั่วอวีเฮาตบและรู้สึกหนาวมากก้นกว่าครึ่งของเขาชาไปหมดแม้ว่าก้นของเขาจะไม่ใช่แกนกลางของร่างกายแต่ลู่เกิงเกิงก็รู้สึกว่าร่างกายของเขาไม่ยืดหยุ่นขึ้นเขาไม่สามารถออกแรงได้ด้วยขาขวาทั้งขาเขาเกลียดฮั่วอวีเฮาเป็นธรรมดา หวังตงเอ๋อใช้การเคลื่อนย้ายพริบตาเพื่อปรากฏตัวด้านหลังฮั่วอวีเฮาขณะที่ฮั่วอวีเฮาถูกลากออกไปเธอก็ถูกเปิดเผยอย่างเป็นธรรมชาติ ใบหน้าของหยานเฟิงเอ๋อดูดุร้ายมากเขาจะไม่แสดงความเมตตาเพียงเพราะหวังตงเอ๋อเป็นคนสวย เขาส่งเสียงคำรามเย็นและแหวนวิญญาณที่สี่ของเขาก็เปล่งประกายอีกครั้ง หวังตงเอ๋อรู้สึกหนาวสั่นในช่วงเวลาต่อมาค่ายกลขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าห้าเมตร และสร้างขึ้นโดยใช้กระดูกทุกชนิดก็ปรากฏขึ้น อำนาจที่ไม่อาจพรรณนาได้ดูเหมือนจะกลืนกินร่างกายของเธอ หวังตงเอ๋อเพียงรู้สึกถึงคลื่นและคลื่นของแรงดูดรุนแรงที่มาจากค่ายกลปราที่ดูเหมือนจะกลืนกินพลังชีวิตของเธอเธอรู้สึกราวกับว่าเนื้อของเธอจะฉีกเป็นชิ้นๆนี่คือทักษะวิญญาณที่สี่ของหยานเฟิงสุสานมันมีประสิทธิภาพมากในการควบคุมและทำร้ายคู่ต่อสู้มันสามารถดูดซับเนื้อของคู่ต่อสู้เพื่อบำรุงพลังชีวิตของผู้ใช้ในเวลาเดียวกันในที่สุดคู่ต่อสู้ก็จะกลายเป็นกระดูกและกระดูกเหล่านี้สามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับหยานเฟิง เจอกันตอนหน้านะครับ